นี่มาฮอดเฮือนครัวแล้ว แม่กำลังดังไฟ ดังไฟแกงหน่อไม้ นี่ เฮ็ด
ว่า
เออ
ต่อลูกหันนะ
สองแสน
คนของง่ายคน
เห็ดปวกดอกมากไงเลย เอ็นแล้วได้บ่เงินได้กี่วะ
เนี่ยคนยากคนง่ายเนี่ย
สะออก
อืมโอ้โหโคตรเลย
คุณนะ อันนี้เจ้าแมนเห็ดปวกพี่น้องคุณนะ
ใต้หนังส่งนะเส้น
กินข้าวกินข้าว
ทงนี้แสนห้า
น้ำมันก็ซื้อ
ยาวมาเออ
เห็ดปวกไง
อันออกสังหน้าของเมื่อกี้ก็รุ่นนี้เป็นกว้าง
อันนี้เขาเจ้าจังเอิ้นเห็ดปวก สะอ่อนมันดอกใหญ่ เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดเมนูต่อไปพี่น้อง สิแกงใส่หน่อไม้น้ำน้อยหนึง อืมอันนี้ก็เห็ดปวกคือกัน
บ่
บ่มีได้ไหม มี
อ่ะก็เลยจะอันนี้
อยู่ตลาดอ่ะล่ะ มีน้อยเดียวนะสองสามถุง อืมช้อน
ไป
ปิ้งตำเจียว บุนะ เห็ดปวกตาบ เดี๋ยวน้องกินสิต้มไว้ใส่ตู้ไว้ เฮ็ดกิน นึ่งเอา เดี๋ยวเราจะมาล้างเห็ดปวกแกงมัน แกงกินเที่ยงพร้อม แล้วก็นึ่งไว้พร้อม ล้างให้ขี้ทรายมันออกก่อน นะ ดอกแกงสีแกงแซ่บ หอมค่ะ แกงเห็ดปวกอยู่ประเทศลาว บ่ต้องย้านหยา อันนี้มันออกน้ำปลา ปลา โดงปลานั่น คันกินอยู่คนละย่านเด้เขาเจ้าอั่น เฮ็ดยาเนาะส่วนหลาย อยู่ป่ายาง อันนี้มันออกในป่า แล้วก็ดอกบัวใหญ่พร้อมทุกคนมีแต่ดอกน้อยๆ เดี๋ยวเราล้างน้ำหนึ่งแล้วก็สิแช่น้ำเกลือ ตาเบื่อเขากินอยู่ไทยนะ
ยัง
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดซุมหน้าแดนละหน้าดินเฮ็ดดินเฮ็ดอิหยังอะ
เฮ็ดดินเนี่ย เฮ็ดดิน
เป็นตาเบื่อเนี่ยหยังกะ
เอ้าผู้เฒ่ามันก็หูเก็บเนาะ
จังว่าหั่นล่ะเบิ่งเฮ็ดสีมันน่ะนะ
มันเป็นความรู้ที่ผู้เฒ่าส่งต่อมานะครับเนี่ยเพิ่นลองผิดลองถูกมาให้เฮา บ่ซั้นลูกหลานบ่ฮู้กินดอก
อ่าชอบไล่นะ
เป็นเห็ดจะเอามากินเลยบ่ได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ ประสบการณ์ต้องรู้ ว่าไหนกินได้อันไหนกินบ่ได้
แกงผักไส้กินแซ่บๆบ่ได้กินโดนละ
ลองผิดลองถูกมาหลายแล้วผู้เฒ่าก็
โอ้
ล้างความเบื่อออกนะครับ
นี่มึงนี่แม่นนี่คุณอันนี้อันเทินน่ะ
แกงแซ่บ
เฒ่ากำลังยองอย่านางเนี่ย
นี่นี่สิ
แกงหน่อไม้
บ่ได้กินโดนแล้วเดะนี่เนาะ
หือ
หลายปีแล้วเดะนี่
ที่จะเปิดกระทั่งแต่ก็ห้อยลูกปีดเข้ามาแต่ว่ามันมีหลายอันเฮามันประกิบ
หลายปีแล้วตั้งแต่โควิดก่อนโควิด ล่าสุดก็ก่อนโควิดแล้วได้กิน
ตัวกันท่านไม่ละ
แล้วก็มากินแกงมื้อนั้นล่ะ
ท่านถูกยัง
แกงมือมา มาฮอดได้กินแกงเห็ดปวก
กินแกงเห็ดปวก นี่แม่นแท้ดอกจั่งสิแกงจั่งแซ่บนี่ สิปึ๊ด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 
แกงผักไส้มันสิหวานครับ เพราะว่าแกงผักไส้ เห็ดเผิ่งท่ามมันก็สิเป็นหมกเมือก
เห็ดอันเพิงอั่น
กับเห็ดเผิ่งขม
เห็ดตับเต่าน่ะซื้อมาแกงกินคู่มื้อ แม่มาอยู่ใต้เถียงน่ะได้หม้อใหญ่หนึ่งว่าซั่นอยู่แถวเถียง
น่ะ
ออกเอาสีหัวเขาพี่แล้วก็ออกอยู่แขนเที่ยง
เพราะว่ามันมีต้นอันนั้นเด้ตะกี้
ไม่ลงก็
อันอยู่ใต้ไม้น่ะบ่ที่เพิ่นว่าเราจัดฉากน่ะบ่
แม่น อา
<laughs> เกิดคุปี
เกิดคุปีแล้วก็อยู่นำหัวอยู่ข้างๆนั่นล่ะ แม่ไปเอามาแกง ตะกี้มันมีต้นน่ะ
ช่องอื่นอาจจะจัดนะครับช่องเขยลาวบ่เคยจัดฉากจักเทื่อครับ
เคยจัดจากเทื่อ
เอาชีวิตจริงเลย ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับ
ได้แล้วบ่แม่
ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนำกัน
เจอน้อยอ่ะเฮ็ดอย่างนี้เลย
นี่เด้ แกงอันนี้ นี่เด้ นึ่งไว้ปิ้งไว้ปิ้งตำเจียวก็ได้
พอแล้วซะ
นึ่งแล้วจ้ำเจียวก็ได้
พอแล้ววะ
ฮะ
พอละ
ทอดยังล้างน้ำบ่ ล้างอีกน้ำหนึ่ง
นะข้ามน้ำตีน้ำจำมึงจ้ะ พูดสามนี่มันจะยื่นไหม
เอาเอาสำนี้ซะแม่ นี่ว่า พอได้มีสีสันนะ
นี่อะไร ไม่
อยู่บ้านเรา
ตำให้จะ
จนเขียวเหี่ยวๆน้ำยานั่งอันนี้พ่อได้ว่าใส่ยานั่งยังหน่อยครับ
จำได้
เอาไปต้มเลยวะแม่เนี่ย
เออ
ใส่หม้อเลยวะใส่ไฟเลยวะ
ได้ไปเลย
อ่าเพิ่มสีสันมาจากหน่อยครับแกงหน่อไม้ใส่ยานางแล้ววะนี่ โอ้จะเป็นครั้งแรกเลยนี่ จะเป็นครั้งแรกแล้วนี่ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นเคยมันเป็นเคยในครั้งแรกมั้งนี่จะกินแกงหน่อไม้ใส่ยานางนี่
แกงหน่อไม้บ่ใส่ยานางคันอยู่นาแห่งเดียวเลยอย่าไปถามหา ยานาง พอละเละเบิดละ
เมนูเที่ยงครับย่ำนี่ก็ต้อง หน่อไม้หน่อไหลล่ะครับย่ำนี่ถ้าอยากได้กินกะฝนตกลงมากกะบ่อึดถ้าอยากได้กินนะครับหน่อไม้หน่อแหย่หน่อสารหน่อบุญ
ซุ่มสั่งน้ำอย่างหมด ซุ่มสั่งน้ำสั่ง เงิน
เห็ดนะครับ
ดีดิตัวมาได้ดูเนี่ย
อืม
อีกอย่างน้อยฝนตกแรงๆก็สิเป็น มังนอดจ้ะพี่น้องจื้อมังนอดได้บ่ครับเมื่อโอ้หลายปีแล้วสองสามปีก่อน
ซุ่มทำต้นนี่
ทำแกงเสื้อเห็ดนี่
เออ
ทำแกงเสื้อหน่อไม้
เออแกงห้างเลยจ้ะ
เออว่าทำแกงเสื้อบ่ใส่
แน่ เดี๋ยวนี้มึงแกงเสือนี่อันนี้แหละเสือนอเนาะ
อืม
เดี๋ยวไกวอ้วนกัน อ้วนนอนเว้น
แบ่งเอาหน่อย
เรื่องให้กันเรื่องให้กัน
ขายใหญ่นอนเว้นนะครับ
บัว
น้องท้องไกว ผมไปเจียว
นึ่งไว้ จำเจียวก็ได้ปิ้งตำเจียวก็ได้แกงก็ได้
ปิ้งหาปลาทูมาปิ้งซะนะ ทำเป็นแจ่วแบบ
ได้เบิด
ตำแจ่วคือยัง ใช้แมงดานะมีครับแล้ว ทำใช้แมงดา
ทางคุณแม่แกงหน่อไม้ ทางนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เฮาสิปรุง ต้มมาม่าดอกเห็ด เดี๋ยวปรุงใส่เกลือปลาแดกแป้งนัวแล้วก็มะเขือ ใส่ใบมะใส่ ตำมะเขือกัน นี่เป็นแกงหน่อไม้ เห็ดก็สินึ่งไว้ ใส่แป้งนัว ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่เกลือ
ครับที่บ้านนี่ได้
จักหน่อย ใส่ปลาแดก ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ใบมะไห้แล้วก็แล้ว ปลาแดกแน่ ขาดอันนี้บ่ได้ ใส่ปลาแดก
โอ้ยเก็บไว้ ตักเลยตักค้อนไร ตัวกินเสื้อ
หอมคัก เห็ดปวกกำใหญ่ๆ ใส่มะเขือ
แล้วมันจะปิ้งนี่ค่ะ
ซื้อเจ้านี่เอามาให้เอาที่ คุณน่ะดอกเห็ดปวก
ปิ้งอันนี้ก็เนาะ
หอม
ไอ้นึงเนาะ ปิ้ง
ผักไส้เรายังไม่ได้ล้างเลยอันนี้ผักไส้แม่เก็บมาตั้งแต่ไปหาเห็ดปวก ไปหาเห็ดปวกได้อยู่สี่ห้าดอก บ่ได้นำเขา แต่เก้าอยู่ทางนานะคะมันออกนะเอาเป้ไปใส่เป้เอา สองสามห้าผลละมา ช่วงมันออกคักก็ออกคักดีเลย ใส่ใบผักไส้พร้อม ใส่ใบผักไส้แล้ว อืมหอม นะ หน้าตาแกงเห็ดปวก ดอกใหญ่ๆหอมๆเลย แต่ถ้ามันสุกก็สิซิมมันนี่ ตรวจๆแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวมาซิมกัน ปรุงไปพอดีแล้ว อืม แซ่บ นัวหวานหอม ครบสุด <laughs> อยู่นี่ เรียบร้อยแล้ว
เดียโอ้มา
โอ้ย แกงเห็ดปวกพี่น้องมากินข้าวนำกันวันนี้
ไม่มีไหลมากไหมแรงขึ้นมานะ
นี่แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้อันนั้นก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ใส่อัน ปลาน้ำกระดิ่ง ปลาใหญ่หลับ ปลาใหญ่นอนหลับอยู่
ชุบปากเลย
อีตุ๊กมากันเลยว่า โอ้ย อยู่นี่แล้วบอก นอนน้ำเดียว แน่
เออเต็นท์
<laughs> คนคนละไซส์เลย กะทีกับตุ๊กตา อันนี้ เอาเด้อ